ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของแม่ลักษณ์ทุกท่านค่ะ ค่ะคุณแม่ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆส่วนมากว่าจะไลฟ์เมื่อคืนพอดีคุณแม่ก็ มันไฟไม่ค่อยพอค่ะก็เลยทำตอนเช้าอากาศเย็นๆค่ะ ตอนเช้ามีบ้านของคุณแม่ยังมีอากาศหนาวอยู่นะคะ ค่ะคุณแม่มีผ้าสวยงามมาฝากค่ะ ค่ะราคานี้ค่ะ 1,550 บาทนะคะไม่ราคานี้จะเป็นราคาที่ เบาที่สุดแล้วค่ะนกยุงค่ะสวยมากค่ะ ออกโทนสีม่วงชมพูนะคะ ค่ะนกยุงชมป่าเกี่ยวก้อยกันค่ะ 1,550 บาทค่ะราคานี้เป็นราคาของที่สุดของคุณแม่แล้วค่ะ ค่ะราคาปลายทางแล้วค่ะส่วนมากแล้วค่ะไม่มีโปรนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นนกยุงลำแพนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะนกยุงลำแพนค่ะ ค่ะ 1,550 ค่ะ ผืนนี้ก็สวยค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะเป็นลายเต่างับนะคะ ค่ะเต่างับเป็นมงคลค่ะเต่าก็เป็นแบบว่าเราใส่ผ้าถุงไหมปลายลายที่เป็นมงคลก็เป็นมงคลนะคะเสริมสง่าราศีให้กับตัวท่านค่ะ 1,550 บาทนะคะลายเต่างับนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเนื้อผ้าเต็ม2เมตรค่ะ ค่ะ2เมตรค่ะเนื้อผ้านี้เต็ม2เมตรนะคะคนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะ 1,550 บาทค่ะลายเต่างับนะคะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ลายเขาเรียกว่า อันนี้ค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์นะคะเขาเรียกว่าลายโฮน ค่ะลาย ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ค่ะ 1,550 บาทนะคะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกค่ะ ค่ะโฮนประยุกต์ค่ะไอ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกค่ะ ตอนเช้านี้อากาศเพราะว่าตะวันยังไม่ส่องเพราะว่าน่าจะแสงไม่เข้าค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะเป็นผ้าที่สุดราคาแล้วค่ะเป็นผ้าที่ราคาต่ำสุดนะคะ ค่ะพอจับพอเอื้อมมือถึงนะคะราคานี้ราคาต่ำสุดแล้วค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทนะคะลายนี้ก็สวยนะคะเป็นลายพระเทพค่ะ ค่ะท่านจะไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ก็เหมาะสมนะคะลายนี้ค่ะไม่ชอบคนไหนที่ไม่ชอบลายใหญ่ๆค่ะ ค่ะลายพระเทพค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีออกบุญไหนก็สวยงานไหนก็โดดเด่นนะคะเราใส่ผ้าใหม่ค่ะเสริมสง่าราศีให้กับตัวท่านค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่เบาที่สุดแล้วค่ะราคาสุดแล้วค่ะ สตาร์ทสุดแล้วค่ะ ค่ะลูกค้าต่อได้ค่ะแต่คุณแม่ลดไม่ได้ค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ลายเขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกว่าหน้านางปูมค่ะแต่ว่าผ้าสามตะกอนะคะนี่ค่ะมีชายคุยค่ะหมุนชายคุยค่ะเป็นสีเทามุกค่ะลายบันไดหน้าค่ะบันไดสวรรค์นะคะ อ๋อบายสีไอ บันไดครอบนาคีไอครอบบายสีค่ะ บายสีครอบนะคะสวยมากค่ะเรียกว่าบายสีครอบค่ะ ค่ะชายคุยหน้านางค่ะตัวนี้หน้านางปูมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสีเทามุกค่ะสวยค่ะค่ะเนื้องานสวยงามมากค่ะสีธรรมชาตินะคะ สีครามนี่ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะย้อมจากครามค่ะ ไอ้เทามุกเทามุก <laughs> พูดผิดขออภัย ถ้าครามนี้มาย้อมแบบอันนี้ค่ะครามน้ำสองมันจะออกสีเทามุกค่ะ ตามที่คุณแม่ขายมานะคะ ค่ะมันจะออกเป็นสีเทามุกค่ะครามน้ำสองครามน้ำหนึ่ง น้ำสอง นี่ก็สีอิฐค่ะสวยดูดีดูเด่นค่ะลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะหมายเลข4ค่ะรหัส4 1,550 บาทสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลือดหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1,550 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,550 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสีธรรมชาตินะคะสีขาวงาช้างค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเครือสมอทอมือค่ะ ค่ะเชิงล่างเป็นลายเชิงไร่ไอตีนโยงมั่นไร่นะคะ สวยนะคะผ้าผืนนี้สวยนะคะสีธรรมชาติค่ะทำออกมาแบบดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นลายเชิงไอ เป็นลายเส้นยืนเครือสมอทอมือค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะ 1,550 บาทสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,550 บาท ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะวันนี้เป็นงานผ้าข้าวใหม่ค่ะวันนี้ค่ะแต่คุณแม่ก็ ผืนนี้ก็สวยค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะผืนนี้อาบน้ำยา ค่ะมันเป็นผ้าที่เขา บางท่านเขาอาบน้ำยามาพร้อมค่ะอาบน้ำยาก็ ปรับผ้านุ่มนั่นแหละพูดง่ายๆค่ะแต่ผ้าพวกนี้ไม่ต้องไปอาบน้ำยาหรอกค่ะมันนิ่มแล้วค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างเต็ม2 เมตรค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดอกแก้วค่ะมีเป็นดอกแก้ว ค่ะดอก ค่ะลายดอกแก้วค่ะขอดอกแก้ว ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะนี่ก็สวยค่ะ นกยุงลำแพนนะคะหมายเลข2ค่ะ ค่ะม่วงชมพูค่ะสีนี้ค่ะเอาไปให้ลูกให้หลานใส่แบบออกงานช่วยบุญช่วยงานก็ สุดหรูดูเด่นนะคะสวยมากค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะงานฝีมือปราณีตนะคะผ้านิ่มค่ะ ค่ะราคานี้ไม่ใช่ว่าผ้าจะ ตกเกรดนะคะ นี่ค่ะคุณแม่ลองเอามาดูผืนหนึ่งค่ะ ค่ะเรียกว่าราชวัตรค่ะ ราชวัตรนี้สวยมากค่ะเป็นผ้ายกขีดในตัวนะคะ 1,550 บาทค่ะ คุณแม่ลองเอามาแจมกันดูลองดูค่ะนี่ค่ะลายราชวัตรค่ะบางท่านไม่ชอบลายบ้านหมี่ก็ลองผ้าพวกนี้ลองดูค่ะนี่ลายราชวัตรสวยมากค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดในตัวค่ะผ้ายกขีด5ตะกอในตัวเลยนะคะเขาจะทำเป็นดอกเหมือนดอกผักแว่นค่ะ ยกขีดราชวัตรดอกผักแว่นในตัวนี่สวยมากค่ะ เอาไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะหรือคนเฒ่าคนแก่คนทางบ้านเขมร สุรินทร์นี่ค่ะชอบใส่พวกผ้าลายราชวัตรพวกนี้ค่ะ ค่ะตัดเสื้อทรงซาฟารีสวยๆค่ะคุณแม่เห็นเขา ค่ะเลือกไปใส่เลยก็ได้ค่ะ ค่ะเอาไปนุ่งสดเลยก็สวยค่ะลายราชวัตรค่ะ ยกขีดราชวัตรดอกผักแว่นนะคะ ค่ะผ้ายกขีดในตัว 1,550 บาทคุณแม่เห็นบางเพจค่ะ บางเพจเขาไล่จาก 1,800 นะคะคุณแม่ 1,550 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่ดูเพจอื่นเหมือนกันค่ะแต่ราคานี้คุณแม่จะ ค่ะราคาช็อปมากค่ะอันนี้ก็สีธรรมชาติค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางหมายเลข9ค่ะสีโกโก้ค่ะ ค่ะเป็นลายลักษณ์ไอเป็นอันนี้ค่ะสวยค่ะทุกวันนี้ค่ะมาดัดแปลงมาทำเป็นสี ไอเป็นสีธรรมชาติเยอะนะคะ ค่ะลูกค้าชอบสีธรรมชาติค่ะสวยค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่า ค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์สวยค่ะ นี่ก็ขอค่ะเป็นขอนี้นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าขอก้นหอยสีม่วงค่ะล้อมดอกลาวดีค่ะ 1,550 บาทแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลือดหรูดูเด่นนะคะ 1,550 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,550 บาทค่ะ นี่ลายรวงข้าวค่ะผืนนี้ลายรวงข้าวนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะลายรวงข้าวค่ะ ค่ะออกมาโทนสีน้ำเงินค่ะน้ำเงินคือสีที่นำเงินนำโชคนะคะสีน้ำเงินค่ะ ค่ะเป็นแม่สีค่ะสีน้ำเงินเลยค่ะแม่สีเหมือนแม่ไอ้ธงชาติเรานี่แหละ ค่ะเป็นสีน้ำเงินนำธงชาติค่ะ ค่ะนำเงินนำโชคค่ะ อันนี้เป็นสีครีมนะคะหมายเลข14นะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติหมายเลข17ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสีครีมเนี่ยค่ะบางทีก็ชอบอ่อนหวานนะคะแบบเย็นๆตาก็ ทักท้วงสีครีมนะคะลายดอกไอ้ดอกไม้จีนค่ะสวยค่ะขอดอกไม้จีนนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะเป็นสี ค่ะสีครีมค่ะ ค่ะลายดอกไม้จีนนะคะถ้าเข้ามาค่ะทักแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่ามาค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะอันนี้ก็สีขาวงาช้างนะคะค่ะลายจี้เพชรค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นค่ะใส่ออกงานออกบุญก็สวยหรูดูเด่นเอาไปเป็นของขวัญของไหว้ก็สวยนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าค่ะส่วนมากผ้าค่ะของผ้าของคุณแม่นี่ค่ะ จะเป็นสีไอจะราคาพอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ อันนี้ก็สีธรรมชาติค่ะเป็นสีครีมเหมือนกันค่ะค่ะเรียกว่าลายดอกลาวดีนะคะ ดอกแก้วค่ะ ค่ะสวยค่ะ ลายพุ่มดอกมะลิค่ะสวยค่ะพุ่มดอกมะลินะคะ ค่ะหมายเลขค่ะนี่ค่ะหมายเลข15ค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ ค่ะยังไม่ได้ add ไลน์ค่ะ คุณแม่น้อมตอบรับทางไลน์นะคะน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้สีดำค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้งานขาวดำก็โทรทักบอกคุณแม่นะคะ 1,550 บาทค่ะ ลายร้อยดาวยอดฮิต ติดอันดับมาตลอดค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ คือมี ค่ะช้างค่ะ ตรงไหนก็ต้องเป็นในผ้าถุงก็ต้องเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีผืนนี้ก็ขอค่ะ สีขาวค่ะ ขาวงาช้างค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ลายขอศิลามณีนะคะ ค่ะสวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ คนไหนท่านไหนจะชอบเป็นผ้าสีธรรมชาติก็โทรบอกคุณแม่ทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,550 บาท สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ดูดีดูเด่นนะคะ ลายเต่างับค่ะ เต่างับจะมี2ผืนนะคะ ได้ติดมา2ผืนวันนี้ค่ะ ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่ค่ะ 1,550 บาทค่ะ คุณแม่จะไปซื้อผ้าต่อจากไอ้พ่อค้าคนกลาง ส่วนมากคุณแม่จะไม่เดินซื้อตามหมู่บ้าน เดินซื้อตามหมู่บ้านก็แย่งกันค่ะ ก็ไม่พอค่ะ มันแบบว่า แม่ค้าเขาจะมีประจำบ้านเขาทุกบ้านทอผ้าไหมค่ะ เขาจะ ไปเอาได้2ผืน3ผืนเนี่ยเขาก็ไปตัดเอาส่งแม่ค้าค่ะ ค่ะนี่ลายเต่างับนะคะ ค่ะส่วนมากคุณแม่จะไม่เอาผ้าแบบนั้นค่ะ เพราะว่า ผ้าแบบนั้นก็เราไม่สามารถจะไปเราอยู่คนละบ้านอยู่คนละหมู่บ้านค่ะ ค่ะขายกำไรนิดๆหน่อยๆก็ ให้แต่ได้พอได้อยู่ได้กินเป็นวันๆค่ะ ค่ะอุดหนุนคุณแม่นะคะ ค่ะรักคุณแม่รักค่ะนานๆค่ะลูกค้า FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะรักคุณแม่นานๆนะคะ ค่ะเป็นลูกค้าของคุณแม่ไปตลอดค่ะ ช่วยอุดหนุนคุณแม่นะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีขายของเงียบมากเลยค่ะ หายนี่ค่ะ คุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ